ค่ำวันหนึ่ง หลังจากป่ากลับมาสงบ และลำธารเริ่มไหลใส ลิ้นจี่ กระรอกน้อย และมอมแมว หนูป่าตัวจิ๋ว กำลังนั่งฟังเสียงจิ้งหรีดใต้ต้นไม้ใหญ่ แสงดาวระยิบระยับบนท้องฟ้า ทำให้ค่ำคืนนี้ดูอ่อนโยนเป็นพิเศษ ทันใดนั้น เสียงสะอื้นเบาๆ ดังมาจากหลังพุ่มไม้ใกล้ๆ มอมแมวเหงี่ยหูฟัง ก่อนจะค่อยๆ เดินเข้าไปดู หลังพุ่มไม้นั้น พวกเขาพบลูกนกน้อยตัวหนึ่ง ขนยังฟูไม่เต็มปีก นั่งกอดเข่าอยู่บนพื้น ดวงตากลมโตเต็มไปด้วยน้ำตา มันหลงทางและจำไม่ได้ว่ารังอยู่ตรงไหน หลังพายุเมื่อคืน ต้นไม้หลายต้นล้มลงจนทางในป่าเปลี่ยนไป ลิ้นจี่คุกเข่าลงให้ระดับสายตาเท่ากัน ไม่เป็นไรนะ เราจะช่วยกันหา ลูกนกส่ายหน้าเบาๆ ข้าบินไม่เก่ง กลัวว่าจะไม่มีใครตามหาข้าแล้ว คำพูดนั้นทำให้มอมแมวใจหาย เขาเคยรู้สึกแบบนี้มาก่อน ความกลัวจะไม่มีใครเห็น ไม่มีใครคิดถึง มอมแมววางมือเล็กๆ บนปีกของลูกนก ต่อให้บินไม่เก่งก็ยังมีค่าเสมอ ทั้งสามเริ่มออกเดินตามหาเบาะแสของรัง พวกเขาเดินผ่านต้นไม้ที่ยังมีรอยพายุ ผ่านกิ่งไม้หักและใบไม้กองสูง ลิ้นจี่ใช้ความคล่องแคล่วปีนขึ้นไปดูร่องรอยบนกิ่งไม้ ส่วนมอมแมวใช้ความจำดีๆ ของเขา คอยชี้เส้นทางที่เคยผ่าน แต่ยิ่งเดิน ลูกนกก็ยิ่งก้มหน้า ถ้าข้าบินเก่งกว่านี้ทุกอย่างคงไม่ยาก ลิ้นจี่หยุดเดินแล้วหันมายิ้ม ข้าปีนต้นไม้ไม่เก่งเหมือนเพื่อนบางตัวเหมือนกัน แต่เราทุกคนมีทางของตัวเอง ไม่นานพวกเขาได้ยินเสียงร้องแผ่วๆ จากยอดไม้สูง เป็นเสียงที่ฟังดูทั้งกังวลและโล่งใจในเวลาเดียวกัน ลิ้นจี่ชี้ขึ้นไป นั่นไง เสียงนั้น บนกิ่งไม้สูง มีนกแม่ตัวหนึ่งยืนมองไปรอบๆ ด้วยแววตาร้อนรน เมื่อเห็นลูกนกน้อย เสียงร้องก็เปลี่ยนเป็นเสียงแห่งความดีใจ ลูกนกเงยหน้าขึ้น ดวงตาเป็นประกาย ก่อนจะโผเข้าหาอ้อมปีกนั้น แม้จะยังบินไม่คล่อง แต่ก็มีแรงจากความรักพาไปถึง นกแม่ก้มศีรษะให้ลิ้นจี่และมอมแมว ขอบใจที่ไม่มองข้ามลูกของข้า ค่ำคืนนั้น ดาวบนท้องฟ้าดูสว่างกว่าทุกวัน ลูกนกน้อยซบอยู่ในรังอย่างปลอดภัย ส่วนลิ้นจี่กับมอมแมวเดินกลับบ้านพร้อมหัวใจที่อบอุ่น มอมแมวเงยหน้ามองฟ้า บางทีการที่เรายังบินไม่เก่งก็ไม่ได้แปลว่าเราหลงทาง ลิ้นจี่ยิ้ม พลางเก็บลูกโอ๊กใส่กระเป๋า ใช่แล้ว แค่มีใครสักคนที่ไม่ทิ้งกันก็พอ ลมเย็นพัดผ่านป่าอย่างแผ่วแผ่ว และค่ำคืนนั้น ป่าทั้งป่าก็เหมือนจะหลับฝันดีไปพร้อมกัน